ายรูปกับเค้กด้วยเราบอกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งเหมือน
ตกลงกันแล้วใช่
ใช่
เราจะไม่ถ่ายรูปกับแก้วจะไม่ถ่ายรูปกับเค้ก
ได้เหรอแล้วเก็บไว้ใช้เหรอ
ไม่ถ่ายเขาบอกอยากถ่าย
<laughs> ไม่ถ่าย
ทำไมอ่ะ
ไปนะ
จะดูไปงานแต่ง
อ่ะ
อ่าไป
ได้เลยค่ะ
อ่ะพี่หมากค่ะเพิ่งจะไปทำบุญวันเกิดมา
อ่าใช่ค่ะ
เออ ครบรอบ
ครบรอบ34 ปีแล้วค่ะ
นี่
ยังเด็กอยู่เลยใช่ปะ ยังรู้สึกเหมือน28อยู่เลยอะ
เออ
อ่าหน้าเราได้อยู่
ได้
ได้ไหม
ได้
<laughs>
กินไฟเบอร์ไหล
อาจ้า
จะไม่เกี่ยว
เป็นไง34 ปีมันพิเศษหรืออะไรยังไงบ้าง
มันก็รู้สึกนิ่งนิ่งขึ้นนะคะก็คือปีนี้เราไม่ได้จัดปาร์ตี้อะไรจริงๆตั้งใจอยู่แล้วแหละก็เลยจัดปีที่แล้วค่อนข้างแบบจัดเต็มแ
อืม
ค่ะ
ต่ว่าปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะแบบเอาเป็นแบบชิลๆทานข้าวกับที่บ้านเข้าวัดตอนเช้าค่ะ
ใช่
แล้วก็อยู่กับครอบครัว
เพราะเรายังมีปาร์ตี้ที่ต้องเกิดขึ้นอีกเยอะ
เพราะว่าเรามีปาร์ตี้ของย่าใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็มีงานนี้อีกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอองั้นงานตัวเองแบบไม่เอาดีกว่าแบบชิลๆเลย
ใช่
อย่างปีนี้บอกว่าเรานิ่งขึ้นมันยังไงบ้าง
ครับ
คือเรารู้สึกว่าเรารู้แล้วคือเราสามารถตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเราชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบเหมือนตัดสินใจได้มากขึ้นคิดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเป็นอะไรที่มันภาพรวมกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้รู้สึกซีเรียสกับอะไรแบบ ขนาดนั้นอะ
พี่หมากยิ้มอะไรคะ
ซีเรียสป่ะดี
ไม่ไม่ไม่โอเค
ใช่ไหม
ดีแล้ว
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
จิก
อ่าอ่าอ่า
เท้าไว้อยู่นะ
เออดูพี่หมากอยากพูดนะคะ
แล้วยังมาเป็นไงเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน34ของเขาเป็นไง
อ๋อ
เออ
ดีครับก็จริงๆเขาที่ผ่านมาเขาก็เขาเรียกว่าก็ใช้ชีวิตแบบทุกๆปีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วทั้งแบบปาร์ตี้วันเกิดอะไรเงี้ยเขาก็จัดเต็มมาทุกปีแต่ว่าปีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็ตอนเช้าก็ตื่นไปทำบุญตอนเย็นก็อยู่กับที่บ้านก็แค่นั้นมันก็แบบเติมเต็มชีวิตแล้วอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่าอ่า เออเออเออ อืม
แต่คือเรารับอาสาไปเป็นช่างภาพให้เขา
ช่างภาพสวยไหมล่ะ
เพราะว่าการแต่งกายโดดกันเลย
<laughs>
ไม่เข้ากันเลย
คนหนึ่งชุดไทยอีกคนหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยว
จะให้เราไปใส่ชุดเออหืมก็เดี๋ยวจะเป็น
แต่งอีก เดี๋ยวไปงานแต่งอีก
เออ เออ
เอ
ใช่ก็
อ
แล้วหมากอวยพรอะไรคุณภรรยาบ้าง
ดึงลงมาหน่อย อ๋อก็ไม่ครับก็ตามนั้น ไม่ได้อวยพรเลยด้วยซ้ำก็ตื่นมาก็บอกว่า
แม่
Happy Birthday เป็นคนแรก
ใช่แต่ปีนี้ได้ทอง
อู้
กี่บาท
ปีนี้ซื้อทองให้
อันนี้มี
กี่บาทนะ
อุ้ย
สอง
ได้กี่บาทอ่ะ
200 บาท
ให้2 บาท ให้2 บาทแต่ว่าทอง
2 บาท
นั้นก็เป็นรูปม้าเป็นรูป
อ่า
ใช่
ม้าสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาบอกว่าม้าสามตัวอยู่ด้วยกันถึงจะดี
อ่า
นะก็นี่หนึ่งก็ทองอีกสอง
อืม
อ่ามีความหมาย
อ่า ความหมาย
เออ
เออ
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ
แล้วเป็นไงคุณคิดแปลกๆไหมอยู่ดีปกติเราต้อง request ว่าเรา
อยากได้นั่นนี่เออ
อยากได้ด้วยแต่นี่คือได้เป็นทองแล้วนู่นนี่นั่น
ก็ดีนะเพราะเขาบอกว่าให้เงินเมียก็จะได้คืนกลับไปแบบว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เคยได้ยินมาเหมือนกันก็เลยเอาทองให้ก็ได้อะไรอย่างงี้เออ
เออ
เรานี่แหละพูดให้ฟัง
เอาเหรอ
ไม่ใช่
เอา
เอาแสดง
บอ
ไม่ใช่ผิดละ
ว่าทอง
กว่านี่แหละถ้าให้ตังค์ถ้าให้เงินก็จะได้คืนนะ เป็นแบบของจุ้ยเอ้ยใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
เคล็ดเคล็ด
อ่
เครส
อ่า
า
แสดงว่าทองนี้คือเข้ากองกลาง
เชื่อเชื่อเชื่อ ไม่เขาให้เขาเก็บให้เขาเก็บให้
เก็บ
เออครับ
ใช่ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทองด้วยแหละ <laughs>
เออ
เขาก็งงเหมือนกันว่าซื้อทองให้
ไม่เคยได้
เออ
<laughs> ฉันแก่ขนาดนั้นเลย
อืม
อะไร
เราไม่ได้ห่อด้วยนะให้เป็น
เออเออ
บ้าแต่ตอนนี้ทองแล้วแพง
ซิปล็อก
เออ
มากนะเออ
เออเออ
ครับแต่เขาก็มีเยอะอยู่แล้วแหละแต่แค่ซื้อบวก
ค่ะ
โอ
เข้าไป
้
นี่
ไม่เยอะไม่เยอะ
จริงเหรอคิมเยอะเหรอทอง
ไม่เยอะไม่เยอะอะ <laughs> ไม่เยอะ
เออ
ฮะ
ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ
ไม่เยอะเต็มตู้
ไม่เยอะ
เออ
อ่า
นี่
แต่ไม่มีแผนที่จะเทขายใช่ไหม
อูยังนะ
โอ้ยไม่มียัง
เออเออรอก่อนเนาะ
ใช่
เออ
ยังไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น <laughs>
ของขึ้น อะไรนะ
ร้อยถึงแสนก่อน
เออเออ
แต่คิมก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองใช่ไหม
มีไหม
อย่างปีก่อนๆเราจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อกระเป๋าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยากได้อะไรเลยอ่ะ
อืม
ณจุดนี้
อืม
รู้สึกว่า happy แล้วว่ะ
อืม
อืม
อย่างพี่หมากมีความเป็นห่วง ในคิมในวัยนี้ไหมเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
โหไม่น่าห่วงเลยครับเขาดูแลตัวเองดีกว่าผมอีก <laughs> ก็น่าเขารับผิดชอบตัวเองได้ดีมากอยู่แล้วก็โตขึ้นทุกๆปีทุกๆครั้งอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อืมอืม
อืม
หรือเพราะว่าด้วยคิมเมื่อปีที่แล้วไปปีแล้วเราผ่านจุดที่จะต้องกังวลไปแล้วเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ค่ะ
มันโล่งขึ้นเยอะไหมหรือว่า
โอ้ยโล่งเลยอ่ะคิมพูดตลอดเลยแบบอาจจะฟังดูแก่เนาะ Gen Z อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ
จริง
พูดถูกเพื่อนอันนี้พูดถูก
เออต้อง
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
จริง ไม่เจ็บไม่ป่วย
เออ
ไม่เจ็บไม่ป่วยคือที่สุดแล้วเพราะเวลาเราเจ็บป่วยมันไม่ใช่แค่ร่าง
โชคดีมากใช่
physically อ่ะมันคือ mentally ด้วย มันคือทั้งจิตใจที่วิตกแล้วพอเราวิตกมันก็ยิ่งแย่ทุกอย่างแย่ไปหมดเลย
อืม
อืม
อ่ะมันก็เลยแบบ ต้องดูแลตัวเองกันนะคะ
เออ
อืมอืม แล้วสุขภาพตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างคิม
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ก็ปกติแล้วค่ะแต่ภูมิแพ้ก็อาจจะต้องรักษาไปตลอดชีวิตแหละ
อืม ค่ะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเนี่ยพอมี
นี่
PM ก็ฟึดฟัดอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่าง
อ่า
overall ไม่ก็โอเคมาก
แสดงว่าไป check up มาเรียบร้อยแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ไม่มีเชื้อละ
ก็แสดงว่าพร้อมแล้ว
ฮะ
พร้อมแล้ว
ถ้าต่อไป
<laughs>
ยังงานแต่งมันยังไม่จบไงคะ
อ๋อ
เรายังต้องเดินทางกันอีกเยอะ
อ่าร้อย
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือต้องกั้นไว้ก่อนหมายถึงว่า
กันไว้ก่อน
เออกัน
หมายถึงต้องแบบ
ต้องกัน
เออ
ซึบซึบซึบ
เออเออ เออ
ต้องวางแผนต้องวางแผน
อ่า
ใช
วางนานนะวางนานนะแผน
่
นะ
เนี้ย
เออ
ก็นานนะมันก็คิดอยู่ทุกวันนะว่าแบบเมื่อไหร่ดีหรือไม่มีดีหรือว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคุณย่าเขาเราก็คุณย่าเขาว่าไงบ้างกับการที่เราต้องรอเขาทุกอย่าง
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีพร้อมกับเรา เขาอยากมีเพื่อนที่แบบว่าท้องมาด้วยกันมาตั้งแต่หลายๆคนเพื่อนเขาอะไรก็มีท้องมีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่ว่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบอยากท้องด้วยกันอยากมีประสบการณ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
อืม
เออ
แต่คิมก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
เออ
ใช่อาจจะพร้อมกันก็ได้
เออ
เออ
ซึ่งเราพูดมาหลายครั้งพี่ว่าใช่
อืม
เออเออ
พอยาเป่าหูเนาะ
อะไรแล้วถ้าในมุมของหมากได้คุยกับณเดชน์ไหมว่าเออเนี่ยเราจะมี
เออ
โอ้โห
พร้อมกันหรืออะไรยังไง
เออ
ก็ไม่ได้คุยเรื่องความพร้อมครับคุยกันว่าแบบมีกี่คนอะไรเงี้ย
อ่
โอ้โห
เออเขาอยากมีเยอะอยู่ <laughs>
า เออ
เขาอยากมี
เราก็หันไปมองนะฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟุตบอลทีม
โอเคตามสบายตามสบาย
เออ
เออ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 
เราก็คงแบบแล้วแต่ใครแล้วตัวใครตัวมันแล้วกัน
สะดวก
ใช
แล้วอย่างหมากสะดวกยังไง
่
เออเราสะดวกยัง
หืม
สะดวกยังไง
ไงไหวแค่ไหน
สะดวกยังไงอย่างที่บอกไปครับก็ยังอยากได้คนเดียว ยังอยากได้คนเดียว
ใช่ค่ะ
เออ
ชอบลูกคนเดียว
เออแต่วันนั้นคิมบอกว่าคิมอยากได้แฝด
เออ อืมใช่เปล่า
ไม่
ใช่เปล่า
<laughs> ไม่ไม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะถ้ามันได้แฝดมันก็จบเลยนะครบจบ
เออพร้อม
มันไม่จบนะ
คนเดียวคนเดียวก็จบได
มากกี้ก็ยัง้ไม่จบเลยนะตอนเนี้ย
<laughs>
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วอะ
เออ
7-8 ขวบแล้วอะยังไม่
เออ
เออ
จบเลยอะ
เออ
เออไม่ก็คือตอนนี้ยังไม่รู้ยังตีกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย
งานปาร์ตี้สละโสด
เดี๋ยวรอ ปาร์ตี้สละโสด
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ตามที่เห็นในภาพเลยค่ะสวยงามมากๆแล้วก็
อืม
สวยงาม
ดีใจที่ ย่า happy กับการตกแต่งทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างมันออกมาแบบที่เขาแบบฝันไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำให้เป็น
อืม อืม
taste ของเขาที่สุด
อืม
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เพื่อนๆเซอร์ไพรส์เขาเลยเหรอคะหรือว่าจัดทุกอย่างให้เขาเลย
ใช่ค่ะไม่ได้บอกอะไรเลยสถานที่ก็ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
น้ำตา
ตอนที่เขามาถึงเขายังแบบอู้คาเปล่าเหรอว้าวหรูหรามากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออคือไม่รู้
เออ เออ น้ำตาพี่ญาญ่าคือน้ำตาของความรู้สึกอะไร
คิดว่าเขาคงแบบรู้สึกดีใจ
เหนื่อย อ๋อ ดีใจแล้วเหนื่อย
เหนื่อยดิเหนื่อยเพื่อนเพื่อนเหนื่อยไม่
โอเค
ไม่เหนื่อย
เออ
เออแต่ว่าคิดว่าเราคงเป็นแบบความรู้สึกแบบ ตื้นตันเนาะที่แบบเพื่อนจัดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออเออ
เราก็ทำเซอร์ไพรส์แบบเอารูปต่างๆไปแขวนตั้งแต่สมัยแบบมหาลัยตั้งแต่ตอนที่เรารู้จักเข้าวงการมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เออมันตั้งใจให้เขาร้องไห้เลยแหละ
นี
เออ่
<laughs> เออ
ซึ่งความซึ้งเราได้บอกความใน
อ่า
มี speech ไหมคะ
ใจ เพื่อนไงบ้าง
ไม่ได้บอกนะก็มีแค่แคปชั่นนั่นแหละแล้วก็มีการ recap กันเนาะเพราะว่าคิมก็นอนด้วยกันนั่นแหละแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มีการคุยกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากอะไรอย่างงี้แล้วก็ยัง
อืม อืม
ดีใจต่อเนื่องอีก2วันก็ยังยิ้มแก้มปริอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ แปลว่าเจ้าสาวพร้อมแล้วว่าที่เจ้าสาวพร้อมแล้ว
ก็คิดว่า
อืม
เราส่งถึงมือแล้วค่ะ
นี
ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่แบร์แล้วอะ
่
อืม
<laughs> เหลืองานสละโสดของเขา
เป็นไงงานสละโสดของเรามัน
เออเออ
เจ้าบ่าวเป็นไงบ้างคะเออ
ยังไง ยันเช้ามะยันเช้าหรือยันเที่ยง
มีอะไรบอกได้บ้าง
มันไม่มีอะไรหรอก
standard มันสูงมากเลยนะ
ผู้ชายมันจะมีอะไรเยอะแยะ
เออ
เออ
มันก็เฮฮาปาร์ตี้ตามภาษาเท่านั้นเองครับ
เออ
เออ
ผมแต่เราก็เตรียมงานไว้แล้วเตรียมงานไว้แล้ว
เออ
เออ
มันสุดแค่ไหนสำหรับพอเราเห็นของเขาว่ายังไงแต่ของเราจะสุดมากกว่าเขามาให้เกรดครับ
ฮะ อ๋อนี่ อืมเขาสวยมากจริงๆอ่ะงานเขาอะเราก็กดดันนะแต่ว่าทุกคนก็อย่ามากดดันผมต่อเลยนะ
เออ
ผมก็อาจจะไม่มีรูปเลยด้วยซ้ำ
ทำไม ถ้าตัดเหรอ
อาจจะแบบ
ภาพตัด
เก็บภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
Hangover
เออนอนนะครับ 2 ทุ่มครับ
เออใช
เออ
มีการมาปรึกษาเขาไหมว่าเออจะต้องยังไง
่
ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆ taste มัน ณเดชน์เขาก็มีตัวตนของเขาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามอยากให้เขามีกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆทุกคนตั้งแต่เด็กตั้งจนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรวบรวม ใช่
อืม
เพราะว่าเตรียมงานเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ บางทีมันเตรียมเองด้วยซ้ำครับ
เอาเหรอ
ไม่
support ตัวเองด้วย
ไม่ปรึกษา
ต้องเซอร์ไพรส์หรอ
เขาเตรียมกันมา2 ปีแล้วอ่ะจริงอะ
ผมจองนี่แล้วนะพี่เพิ่งมาบอกเมื่อวาน
เออ เออ
เอ้า กูก็เตรียมให้แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
เออ
ไม่พูดเดี๋ยวมันดูนะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่ผมคุยมาแล้วคุยมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ไม่แต่ว่าใกล้งานแต่งเราสองคนที่สนิทเขาเรายิ่งตื่นเต้นกว่าเขาอีกนะ
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่า ผ่าน Hen Night คิมว่าคิมโล่งไปเยอะเลย <laughs> คิมโล่งไปเยอะเลยกับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราแบบ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ support เขาเต็มที่เขาอยากให้เราไปทำอะไรอะไรเงี้ยก็จะอยู่
อืม
support วิ่งงานให้เหมือนที่เขาทำให้เราเต็มที่เหมือนกันค่ะ
อืม
มีอะไรบอกเพื่อนเราไหมเพื่อนแบร์ไหมว่ากำลังจะเป็นสามีแล้วต้องเจออะไรบ้าง เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง
ไม่มีอ่ะผมว่า ให้เขาเจอเองครับ
เอ้ย
ไม่มีการเผยบอกเออตื่นมาจะต้องเจอเขาหรือว่าอะไรยังไง
ไม่มีทุกอย่างจะดีขึ้นไปอีกครับผม
ใช่ไหม
น่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่ะถ้าคิมไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วมันจะดีขึ้นไปอีก
เออ
จริงๆจริงๆ
เสียงมันสั่นเนาะ
เออ
อ่ะแล้วคิมมีอะไรบอกย่าไหมว่าตื่นมาต้องเจอ
เออ
เจออะไรบ้างในฐานะภรรยาคนหนึ่ง
เออ
เจอทุกรูปแบบเลยอะค่ะ
เช่น
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เรียกหัว
เออ
คือแบบ เออ อะไรที่เราแบบ เอออาจจะไม่ได้เจอตอนที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่เขาเออไม่รู้อ่ะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยว
เออเดี๋ยวก็รู้
คบกันนานคบกันนานขนาดนี้ไม่เห็นกันหมดแล้ว
ก็รู้ เออ
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว อืม
พี่คิมย้อนถามถึงชุดพี่ยาในงานปาร์ตี้มันก็มีดราม่าออกมาว่าแบบ ชุดอะไรชุดแบบไม่เข้ากับ ชีอะไรแบบเนี้ยจริงๆที่เราเห็นมันเป็นยังไงบ้าง
เนาะ คิมว่าคิมรู้สึกว่ามันเข้ากับธีมงานมากๆเลยค่ะเพราะว่างานมันเป็นแบบ sexy boudoir tea party อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นความแบบ vintage มีความ
อืม
sweet อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ เป็นสไตล์ที่ย่าชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบอะไรที่มันค่อนข้าง vintage อะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันก็ตรงกับ สไตล์ของเขาเลยอะค่ะ
เนาะ รูปก็สวยสวย
ใช่แล้วก็เข้ากับงานทุกอย่างแบบ
อืม
perfect มาก
อืม
อันนี้คือเป็นชุดที่เขาเตรียมมาเอง
ชุดที่ย่าเตรียมมาเอง
ที่ยาเตรียมมาเอง
มีอีกชุดหนึ่งที่คิมเตรียมให้ ก็คือเปลี่ยนกันตอนกลางคืน ตอนที่ไปแบบไป clubbing อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าใส่ชุดนั้นก็คงไม่ได้
ก็คือมันเป็น ธีมงาน
<laughs>
ทีมงาน
ใช่ อันนั้นเข้ากับธีมงานนะคะ แล้วก็ชุดที่เราเตรียมให้ก็จะเป็นก็เข้ากับสถานที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็ในงานก็ปกติเนาะไม่มีใครแบบเอ๊ะสงสัยกับชุดใช่ไหม
ไม่มีนะคะ
ไปด้วยกันหมดเนาะ
ใช
หมายถึงว่าก็ชุดก็ไปแบบทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
่ ใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกว่า เห็นภาพเขาก็รู้แล้วว่าเขาน่าจะใส่ประมาณเนี้ย
ต้องเป็นแบบนี้อืม
อืม
ใช่ค่ะ
โดยรวมพี่ย่าใส่แล้วมีความสุขคือจบ
ความสวยจบ
เออ
อืมแล้วก็เอาอยู่
อ่าเออจริง
เออ
เขาเอาอยู่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ